การปฏิบัติตนหนีนรกจนนรกตามไม่ทันต่อไปทุกชาติ อารมณ์หรือการปฏิบัติตนหนีนรกจนนรกตามไม่ทันต่อไปทุกชาตินั้นมีอารมณ์โดยย่อดังนี้ครับ 1. มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่ มรณสติเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งที่เราทุกคนควรน้อมนำปฏิบัติ ถ้าเราระลึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับเราหรือคนที่เรารักอยู่เสมอ ความตายจะคอยเตือนและเคี่ยวเข็นให้เราใช้เวลาทุกนาทีของชีวิตอย่างคุ้มค่า ความตายช่วยผลักดันให้เราเข้าหาธรรมะ ขวนขวายปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุด อย่างไรก็ดี มรณสติไม่ใช่เพียงการนึกถึงความตายที่เกิดขึ้นกับตัวเราเท่านั้น การเตรียมความตายที่อาตมาหมายถึงไม่ได้เน้นเฉพาะตอนใกล้ตายเท่านั้น แต่ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ขณะที่ยังเป็นปกติ มีสุขภาพดี เตรียมความพร้อมด้วยการใช้ชีวิตอย่างถูกทำนองครองธรรม เติมเต็มหน้าที่ในชีวิตมนุษย์ให้สมบูรณ์ ถ้าเราระลึกถึงความตายแล้วรู้สึกอินกับมัน ตระหนักว่าความตายได้เดินทางมาถึงเราแล้วจริงๆ เราจะเห็นความสำคัญของการปล่อยวาง ปล่อยทั้งสิ่งที่เราชอบ และวางทั้งสิ่งที่เราชัง ถ้าเรายึดติดกับสิ่งที่เราชอบ เวลาตาย เราจะห่วงหาอาลัย ขณะเดียวกัน ถ้าเราพบความโกรธ เกลียดชังไว้ในใจจนถึงวาระสุดท้าย เราก็จะตายอย่างทุรนทุราย การระลึกถึงความตายทำให้เราปล่อยวางความโกรธ เพราะไม่อยากตายอย่างเป็นทุกข์ ฉะนั้นเวลาโกรธใครก็ตาม ให้คิดว่าอีกไม่นานเราก็ตายจากกัน แล้วจะโกรธกันไปทำไม ถ้าไม่อยากตามไปจองเวรในชาติหน้า ก็ต้องเลิกราให้อภัยกันเสียแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้น สำหรับคนที่กลัวตาย การระลึกถึงมรณสติอยู่เสมอ แม้จะทำให้เราต้องระลึกถึงความจริงที่ไม่อยากนึกถึง แต่การเจริญมรณสติเนืองๆ จะทำให้จิตใจคุ้นเคยกับความตายมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ความกลัวลดลง ยิ่งมันทำความดีมากๆ ละเว้นความชั่วก็ยิ่งมีความกล้ามากขึ้นในการเผชิญกับความตาย ขณะเดียวกันก็ควรปฏิบัติธรรม ทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ จะได้หายกลัว กล่าวอย่างถึงที่สุดแล้ว คนเรากลัวตายก็เพราะยังยึดติดถือมั่น หรือหวงแหนตัวตนอยู่ ดังที่มีสำนวนว่ารักตัวกลัวตาย ประโยคนี้มีความหมายที่ลึกมาก นั่นคือ เพราะรักตัวจึงกลัวตาย ดังนั้น ถ้าไม่อยากกลัวตาย ก็ต้องละวางตัวตนเสีย ที่จริงตัวตนไม่มีตั้งแต่แรก แต่เกิดจากการปรุงแต่งของเราเอง เมื่อใดก็ตามที่ปฏิบัติธรรมจนเห็นความจริงข้อนี้ก็จะไม่มีการปรุงแต่งตัวตนอีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือ ตัวตนหายไป นี่แหละคือความหมายของวลี ตายก่อนตายของหลวงพ่อพุทธทาส เราจึงปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นตายก่อนตาย คือให้ความรู้สึกว่าตัวฉันหมดไปก่อนที่จะหมดลม ถ้าตายก่อนตายได้ก็ไม่มีใครตาย มีแต่ความตาย เมื่อไม่มีความตายก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป กล่าวโดยสรุปมรณสตินอกจากคอยกระตุ้นเตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้ว ยังช่วยให้เราละวางกิเลสและอารมณ์ขุ่นมัวทั้งหลาย กระตุ้นให้เราปล่อยวางตัวตน ทำให้เราได้พบกับความสงบเย็นในจิตใจ ได้สัมผัสกับนิพพานชั่วขณะที่นี่และเดี๋ยวนี้ด้วยเช่นกัน 2. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งเปรียบเสมือนการยอมรับหลักธรรมคำสอน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายคือการสอนให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในโลก ด้วยวิธีการสร้างปัญญาในการอยู่กับความทุกข์อย่างรู้เท่าทันตามความเป็นจริง วัตถุประสงค์สูงสุดของศาสนาคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด เช่นเดียวกับพระศาสดาทรงหลุดพ้นได้ด้วยกำลังสติปัญญาและความเพียรของพระองค์เอง ในฐานะที่พระองค์ก็ทรงเป็นมนุษย์มิใช่เทพเจ้าหรือทูตของพระเจ้าองค์ใด 3. ฆราวาสมีศีลห้าทรงอารมณ์เป็นปกติ มีดังนี้ ข้อแรก ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองและใช้ผู้อื่นฆ่า 2. อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ 3. กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการปฏิบัติผิดในกามทั้งหลาย 4. มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการพูดไม่จริง 5. สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งสามประการนี้เป็นอารมณ์ในขณะที่ปฏิบัติเมื่ออารมณ์ทรงตัวแล้ว อารมณ์ที่ปักหลักมั่นคงอยู่กับใจจริงๆ ก็เหลือเพียงสองที่ท่านเรียกว่าองค์ ก็คือ 1. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้ามั่นคงจริง 2. มีศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง เพียงเท่านี้นรกก็ดี เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เราผ่านได้ไม่ต้องไปอยู่หรือเกิดในเขตนี้อีกต่อไป ถ้าจะถามว่าบาปกรรมที่ทำแล้วไปอยู่ที่ไหน ก็ต้องตอบว่ายังอยู่ครบ แต่เอื้อมมือมาฉุดกระชากลากลงไม่ถึง เพราะกำลังบุญเพียงเท่านี้มีกำลังสูงกว่าบาป บาปหมดโอกาสที่จะลงโทษต่อไป อารมณ์หรือการปฏิบัติตนหนีนรกจนนรกตามไม่ทันต่อไปทุกชาตินั้น ก็ว่าด้วยประการฉะนี้ครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่นำข้อมูลธรรมะดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ให้ธรรมะเป็นทานคือผู้ที่ได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ